ว้าว เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เอ้ย พระองค์ท่าน
สบายดีไหม
เอ่อไม่ค่อยสบายพระเจ้าค่ะ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยมี
เก้า
มีเอ็งมีพิรุธอะไรวะเนี่ย
ก็ผมจะไม่มีพิรุธก็ผมฉันไม่ได้หลอกแหลกไม่ได้หลอกแหลกอะไรเลยพระเจ้าค่ะ
โอ้โห
พระองค์ท่านดูสายตากล้าของฉันสิพระเจ้าค่ะ
แต่ตามึงก็กิ้งกอกเป็นผีเลยนะ นี่ มานี่มานี่
ไปไหน กล้าของฉันกลับบ้านก่อนนะพระเจ้าค่ะ
เจอ
เดี๋ยว
เวชยัน
มานี่ก่อน เฮ้ยไม่เจอกันตั้งนานหนาวลูกไอตัวสั่นเชียว
คิดถึงคิดถึง
เป็นไข้พระ
คิดถึงไม่เจอกันตั้งนาน
เออจำไหม
ออกจากสำนักดาบมา
เราสามคนสมัยก่อนเนี่ยเราก็กินที่เดียวกันนอนที่เดียวกันไม่ต้องตื่นเต้น
พระเจ้า
เมื่อกี้นี้ เข้าไปเจอน้องสาวศรีสุรางมา บังเอิญ เขาบอกว่า มีสามีแล้วตอนนี้ก็ตั้งท้องซะด้วย ข้าก็ถามว่าสามีนะชื่ออะไร เขาบอกว่าเวชยันต์ว่ะ
ยันไหน ชื่อเดียวกันเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนี้สมัยนี้มนุษย์ทำไมชื่อเดียวกันเลย
น่าสิเสด็จพี่กระหม่อมฉันว่าคนชื่อซ้ำเนี่ยมันเยอะแยะมากมายในโลกนี้กระหม่อมฉันว่าไม่ใช่พระเจ้าค่ะ
มันก็เป็นไปได้เอ้ยแต่ไอ้นี่มันเจ้าชู้นะ
ไม่
คิดดูว่าผู้หญิงนั่งรถทีเจ็ดแปดคนนะ
อืม
อ๋อ
แล้วเสด็จพี่รู้ได้ไงพระเจ้าค่ะ
มีแต่คนแก่ไหมเจ้าค่ะ
เฮ้ยเป็นอะไร มานี่นะ
เออคนอื่นคนอื่นเห็นมันจะไม่ดีพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ทำตัวห่าง ทำตัวห่างเหินพระเจ้าค่ะ
ฮะ
ทำตัวห่างเหิน
เออเมื่อก่อนก็นอนด้วยกันใช่เปล่า เราเป็นไม่ใช่เราเป็นไอ้ยันนั้นเปล่า
จันไหน
เวชยันเนี่ย
ยันประเจ็ดเปล่า
เออไม่ใช่ตกลงใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่เออมันบอกก็ไม่ใช่นี่ศรีสุรางน้องพี่
ไม่ใช่
เอาเลยเสด็จพี่
เพคะ
ใช่ไอ้คนนี้หรือเปล่าไหนดูสิ
หม่อมฉันขอดูหน้าหน่อยนะเพคะ
เออดูสิดูสิ
พี่เวชยัน พี่เวชยัน
อาช้า
ทำไมพี่ทำกับฉันแบบนี้ เราอยู่กินด้วยกันมาตั้งสามเดือนแล้วพี่ทิ้งฉันไปทำไมอ่ะ
ขอเดชะฝ่าบาท กระหม่อมฉันคิดว่าจะเป็นการเข้าใจผิดแล้วกระมัง
เออเดี๋ยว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  มา เดี๋ยวพี่คุยเอง
เพคะ
จะบอกว่าสามีของเจ้าชื่ออะไรนะ
มีชื่อว่าเวชยัน คนนี้เหรอเพคะเป็นพระสวามีของน้อง
ใช่คนนี้เหรอ
คนนี้เหรอเพคะ
ถ้าเป็นคนนี้เดี๋ยวพี่จะถามให้
เพคะ
เออ นี่
พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
น้องของข้าศรีสุราง มันบอกว่าไม่ใช่ยันไหนมันบอกว่ายันนี้เหรอ
ขอเดชะฝ่าบาท
มันคืออะไรกันวะ
ฟังไว้ให้มั่นนะพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันขอยืนยันนะตรงนี้ ว่ากระหม่อมฉันเวชยันต์ ไม่ใช่ผัว ของศรีสุราพระเจ้าค่ะ
พี่เวชยัน
ไม่ใช่ผัว
ตบหน้าศรีสุรางครับท่านผู้ชมครับอะไรจะเกิดขึ้น
ฉันไม่ได้โกหก
นับตั้งแต่องค์ประถมบรมกษัตริย์ ราชนุกูลของเรา ทำถูกต้องจารีตประเพณีมาโดยตลอด โดยเฉพาะราชธิดา ไม่มีสตรีผู้ใด ที่ตั้งพระครรภ์ แล้วหาพ่อไม่ได้ แต่ว่าเจ้า ทำนอกกรอบ ผิดจารีตประเพณี สร้างความอับอาย ให้กับวงตระกูลของเรา รู้ไปถึงไหนก็อายไปถึงนั่นจริงไหมวะ
ขอเดชะเสด็จพี่ แต่คือว่ากระหม่อมฉันเห็นว่าศรีสุรางเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เท่าไม่ถึงการพระเจ้าค่ะอย่าโกรธน้องเลยนะพระเจ้าค่ะ
เจ้าเองก็คอยที่จะปกป้องน้อง แต่หลักฐาน แบบนี้เขาเรียกว่าผิดเต็มประตู เสียแรงศรีสุรา ที่ข้าศรีสุเทพนั้น เป็นพี่น้องร่วมพระมารดากับเจ้า ในฐานะที่ข้าโดยยามนี้ ในมือข้าถือพระแสง เป็นองค์พระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นข้าขอตัดสิน
เจ้าพี่
สมมติไทยเย็นนะครับพระเจ้า
เจ้าจงรับพระแสงนี้ไว้
ฝ่าบาท
ทำไมอ่ะ
มีชีวิตอยู่ต่อไป เจ้า ก็ขายขี้หน้า ชักดาบมันขึ้นมาแล้วตัดหัวตัวเองซะ
สั่งให้ปิดชีวิตตัวเองครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าพี่
เวชยันต์ถึงกับหลั่งน้ำตา ศรีสุรางจะทำยังไงครับท่านผู้ชมครับ
ยืนสาท อกสะท้อน ไฟ สิบประกรณ์ ยืนใกล้ มันโกรธจัด ขัดใจ นี่เหตุไฉน จึงเรียกน่ะไม่ต้อง สิโรราบกราบลงเรื่องนี้ กูคง ไม่เคลียร์
จริงพระเจ้าเสด็จพี่ โปรดมีเยื่อใย ให้ใจเย็นๆ
ช่วยฉันด้วย
เพิ่งรู้ สาเหตุปัญหา เป็นห่วง นะ นักหนา อย่าเพิ่ง ดูดา ว่าเสีย
ช่วยด้วย
อย่าเพิ่งดูดา ว่าเสีย เห็นน้องเจ็บปวด ปวดที่ใจ เหมือนเพชร ที่ไม่ ได้เจีย
ช่วยด้วย
จะอย่าไปช่วยเหลือมัน เจ้าลุกมานี่ศรีสุชาติ
กระสับกระส่ายใจสับสน ภาวะ กังวล หวั่นไหว ต้องฝืนใจดำต้องทำไม่ได้ กระสับกระส่าย ใจเสีย นั่งใจไม่ดี เพราะเราหนีการดา เหมือนคน ใจหมา ทิ้ง เมีย
นี่หรือ บุรุษ สุด ร้ายแรง
พี่ขอโทษ
เขาไม่ โอเค เพียงพอ ต้องนั่ง ขายหน้า มัวลาที่นั้น วิโย โศกสัน คนเสีย เมื่อสิ้นศักดิ์ศรี ตายดีที่สุด ไม่อยู่พลางพูด ให้เพลีย
เสสุรางตัดสิน
เอาสิ
เมื่อหม่อมฉันสิ้นศักดิ์ศรี
ใจ
หม่อมฉันก็ขอลาก่อนไปค่ะ
จะปิดชีวิตตัวเองครับท่านผู้ชมครับ
ช้า
ห้ามทำไมปล่อยให้ฉันตายไปเลย
ไม่เสีย
ให้ฉันตายไปกับลูก
ไอ้เวชชัย
มาห้ามทำไมล่ะ ไม่หวังใจร้าย
ในเมื่อมึงมาบอกว่าไม่ใช่ แล้วมึงมาห้ามศรีสุรางทำไมวะ
ขอเดชะฝ่าบาท ความจริงก็คือความจริง เกล้าของฉันขอยอมรับทุกสิ่งอย่าง ว่าศรีสุรา คือเมียเกล้าของฉันพระเจ้าค่ะ
ศรีสุรางคือเมียของมึงอย่างนั้นเหรอโอ้ย
ดีใจครับท่านผู้ชมครับ ว้าว
เสด็จพี่
โอ้ยมึงมึงมันไรไอ้เจ้าชู้นี่เอง
เสด็จพี่ นี่ เสด็จพี่เออพี่จะฆ่าเขาอยู่เลย
ฮะ
อะไรของแกเนี่ย
ไม่ ก็ได้มันเป็นน้องเขยก็ดีอยู่แล้วหลานมันจะได้มีพ่อ
ไม่โกรธเกล้าของฉันเหรอพระเจ้าค่ะ
โกรธได้ยังไงเนาะก็วันนั้นมึงก็ไปกับกู
ขอเดชะฝ่าบาท
อะ
เกล้าของฉันที่ไม่ได้บอกฝ่าบาทเพราะเกล้าของฉันกลัวความผิดด้วยอาญา อย่าถือโทษโกรธเกล้าของฉันเลย
เอาละเอาละเรื่องที่มันผ่านมาแล้วก็ไม่เป็นไร ถ้าในเมื่อตอนนี้เจ้าเองเป็นคนทำและจะเป็นคนรับ ข้าจะขอคำยืนยันสัญญา ว่าถ้าได้น้องสาวของเราแล้ว เจ้าจะทิ้งหรือเปล่า
ขอเดชะฝ่าบาท
จะเหมือนไอ้คนที่ผ่านมาหรือเปล่า
คือกล้าของฉันเลือกมาขนาดนี้แล้วเกล้าของฉันสัญญาพระเจ้าค่ะว่ากล้าของฉันจะดูแลศรีสุราให้ดีที่สุดแต่ด้วยยามนี้เกล้าของฉันยังอยู่กับฝ่าบาทไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ยังอยู่กับศรีสุราไม่ได้เกล้าของฉันยังมีภาระและหน้าที่เกล้าของฉันสัญญาเสร็จภาระหน้าที่แล้วเกล้าของฉันจะรีบกลับมาพระเจ้าค่ะ
เจ้าให้สัญญิงสัญญาแล้วนะถ้าอย่างนั้นศรีสุรางเจ้ากลับเมืองไปกับพี่ก่อนแล้วเดี๋ยวไอ้เวชชายามันทำธุระเสร็จ
ห้ามผิดสัญญานะพี่
แล้วเดี๋ยวมันจะกลับเออเดี๋ยวถ้าผิดสัญญาเดี๋ยวจะให้น้องชายจัดการนะ
พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
หม่อมฉันขอลากันก่อนนะเพคะ
ขอลากันก่อนเออไปไปเออ
ศรีสุรา
แยกกันแยกกัน
ถ้าฉันจะไม่ตาย เธอก็จะไม่มาห้ามใช่ไหมไม่ต้องมาพูดเลยคนใจร้าย
พี่แค่ พี่แค่ลองใจเจ้าเท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วพี่รักเจ้าที่สุดแต่ด้วยตอนนี้พี่ยังไม่สามารถอยู่กับเจ้าได้เจ้ารอพี่ก่อนพี่ทำธุระเรียบร้อยแล้วพี่จะรีบกลับมาหาเจ้านะศรีสุรา
ครั้งนี้ต้องสัญญากับฉันจริงๆนะถ้าเธอไม่กลับมาฉันจะตายกับลูกนี่แหละ
กลับสิรักปานดวงใจรอพี่นะ
เดินทางปลอดภัยนะ
พี่จะรีบกลับมา
ให้คำมั่นสัญญาอีกเจ็ดวันจะกลับสู่เวียงวังครับท่านผู้ชมครับ ความรักจะพักไว้ก่อนจะย้อนกล่าวอีกเมืองหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ